สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านนะครับ โจโฉนะครับ ผมเอาไปเตะข้างนอกมาในยกหนึ่ง หลังจากไทยขนมาเต็ม ตัวนี้เป็นขนสองนะครับ ลูกไส้ที่แบ่งไปให้อ้ายทั้งอุบล เพิ่นก็ส่งคลิปมาให้เบิ่งแล้วนะครับ โจโฉบวกแม่เบอร์1เตะกับพม่าออกเป็นมาล่อยาวเลยนะครับ พี่น้องอยากเบิ่งคลิปจ่ายลูกโจโฉบวกแม่เบอร์1ก็ทักมาขอเบิ่งนำผมได้นะครับ กำลังเลี้ยงครับ